ผีตีสามนิยายก่อนนอนละคร ยูทูบ ชุดเรื่องสั้นขวัญผวาให้เสียงการแสดงโดยทีมงานผีตีสามคืนนี้เสนอตอนครอบครัวผี โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งติดตามและกด subscribe ให้มีทุนสร้างละครให้ท่านได้ฟังอีกนานแสนนานขอบคุณครับ มีผู้หญิงมากมายหลายคนที่ยอมตกไปเป็นเมีย เพราะหลงคิดผิดคิดไปว่าหากยอมไปเป็นน้อยให้แก่ฝ่ายชายแล้วเขาจะรักและหลงมากเกินไปกว่าเมียหลวง เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดหมายไว้จุดจบก็คือความตายแต่บางคนอาจไม่ยอมตายเพียงคนเดียวยังพานให้เด็กที่อยู่ในท้องต้องตายตามไปด้วย
พี่ศักดิ์ ออนขอถามพี่อีกสักคำเถอะนะ เมื่อไหร่จะเลิกคบกับอีนางฟ้ามันสักทีหนึ่ง ฉันชักจะเริ่มรำคาญแล้วนะ สามวันนอนกับฉัน อีกสองวันก็ไปนอนโกอีนางฟ้ามัน
นี่จะบ่นเอาอะไรนักหนาละออน ถึงแม้พี่จะไปนอนกับนางฟ้ามันก็ใช่ว่าพี่จะรักจะหลงมันจนลืมออนซะที่ไหนเล่า พี่น่ะทำทุกอย่าง ก็เพื่อที่จะให้ครอบครัวของเรานะอยู่อย่างสุขสบายมีเงินมีทองใช้สอยกัน อีกอย่างนางฟ้าพ่อแม่ของมันก็รวย รวยจนพี่ต้องสูบเงินสูบทองของมันมาให้ออนไง ดูตัวเองซะมั่งเด้ ไปไหนมาไหนก็ไม่ต่างไปจากตู้ทองเคลื่อนที่แล้วอ่ะ
ใช่จ้ะ เพราะเราได้จากอีนางฟ้ามันมาเยอะแล้ว เราก็ควรพอกันสักทีหนึ่ง
<laughs> หึงสิท่า
ยอมรับก็ได้ก็ผัวของออนนี่จ้ะ ออนก็ต้องหึงหวงเป็นธรรมดาว่าแต่พี่ศักดิ์เถอะ เมื่อไหร่จะเลิกคบกับอีนางฟ้ามันสักทีล่ะหรือว่าจะต้องรอให้มันตั้งท้องขึ้นมาซะก่อน
เอ้ยไอเรื่องท้องเห็นทีจะยากว่ะ ขนาดออนอยู่กับพี่มาเป็นสิบสิบปีออนยังไม่ท้องเลยอ่ะ
เอาแน่ได้หรือจ๊ะออนไม่ท้องแต่อีนางฟ้ามันอาจจะท้องอ่ะ
เฮ้ยเหลวไหลนะ นี่ พี่ว่าเราอย่ามาทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องจะดีกว่านะ แต่นี่ก็ดึกแล้วนี่นะเอาเอางี้เราเข้ามุ้งนอนกันดีไหมออนเผื่อว่าออนของพี่จะตั้งท้องแล้วก็อุ้มลูกของพี่ไว้ในท้องของออนน่ะ
พูดอะไรก็ไม่รู้ว่าพี่ศักดิ์เนี่ย
<laughs> แล้วจะเข้ามุ้งกันไหมล่ะ
<laughs> เข้าจ้า
<laughs>
พี่ฟ้า นั่นพี่ฟ้าเป็นอะไรไปจ้านั่นน่ะ แต่เช้ามาจุกก็เห็นพี่นั่งอาเจียนอยู่ที่ โอ้อยู่ที่กระไดบ้านนั่นน่ะ
พี่ไม่สบายอะจุก เออนี่จุกว่างไหม
พี่ฟ้าจะใช้จุกให้ไปทำอะไรจ๊ะ
ช่วยไปตามพี่ศักดิ์ที่บ้านเขา ให้มาพบพี่ทีสิจ๊ะ แล้วก็อย่าให้นางออนเมียของพี่ศักดิ์รู้นะ ว่าจุกไปตามพี่ศักดิ์มาพบพี่น่ะ
อืมตกลงจ้ะพี่ฟ้า จุกจะรีบวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับมาจ้ะ
ฟ้า ฟ้า ฟ้าเป็นอะไรเหรอ ถึงใช้จุกไปตามพี่มาแต่เช้าอ่ะ
ฟ้าไม่สบายอะจ๊ะ
อ้าว ไม่สบาย แล้วทำไมไม่ให้จุกไปหาซื้อยามาล่ะมันนอนซมอยู่แบบนี้ได้ไง เดี๋ยวก็พานเป็นอะไรที่หนักยิ่งขึ้นไปอีกนะรู้ไหมพี่รักแล้วก็ห่วงฟ้ามากเลยนะ
จริงเหรอจ๊ะพี่ศักดิ์ พี่ศักดิ์พูดออกมา ใช่ว่าจะรักฟ้าเพียงแต่ปากนะ แต่หัวใจของพี่ศักดิ์อ่ะ มันไปตกอยู่กับนางออนเมียหลวงของพี่อ่ะ
โถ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 ฟ้าจ๋าฟ้าอย่าพูดอย่างนี้นะพี่ขอเถอะนะอย่าเอ่ยถึงชื่อนางออนมาเลยนะได้ยินชื่อมันทีไรพี่แทบอ้วกแตกทุกทีเลยจริงๆนะที่พูดเนี่ย
จ้ะฟ้าเชื่อ นี่ แล้วพี่ศักดิ์อยากรู้ไหมจ๊ะว่าฟ้าป่วยเป็นอะไร
เออจริงสินะหมัวพูดถึงแต่นางออน <laughs> เกือบลืมโรคภัยของฟ้าไป ตกลงฟ้าคนดีของพี่ป่วยเป็นอะไรเหรอ
ฟ้าฟ้าท้องจ้ะ ท้องกับพี่ศักดิ์
เหรอเออ พอเราได้ยินนางฟ้ามันพูดว่ามันท้องหัวใจของเราแทบหล่นลงไปกองอยู่กับพื้น เมื่อวานเรากับออน ก็เพิ่งจะพูดถึงเรื่องท้องกันอยู่แท้ๆมาวันนี้เรากลับได้ยินนางฟ้ามันว่ามันท้อง มันจะท้องไม่ได้เด็ดขาดถ้ามันท้อง ออนออนต้องฆ่าเราทิ้งแน่ๆ
พี่ศักดิ์จ๊ะ นี่ดีใจจนถึงกับทำอะไรไม่ถูกเลยเหรอจ๊ะ นั่งนิ่งเงียบไปเชีย เนี่ยรู้ไหม ฟ้าท้องหกเดือนแล้วนะ
เออ
แต่ที่ดูท้องยังไม่โตเท่าไหร่อ่ะ หมอเขาบอกว่าท้องสาวมันจะดูเล็กนะจ๊ะ
เออ นี่แสดงว่าฟ้า ฟ้ารู้ตัวมานานแล้วใช่ไหมว่าฟ้าท้องอ่ะ
ใช่จ้ะแต่ฟ้าไม่บอกพี่ศักดิ์ ว่าจะเก็บไว้จนคลอดเลยนะจ๊ะ พี่ศักดิ์จะได้ดีใจที่มีลูกกับฟ้าไง
ไปเอาออกนะฟ้า พี่มีลูกกับฟ้าไม่ได้
ฮะ อะไรนะพี่ศักดิ์ นี่พี่จะให้ฟ้าเอาลูกที่อยู่ในท้องตั้งหกเดือนออกเลยจ๊ะ
ใช่ไปเอาออก
ไม่รักกันแล้วหรือไงอ่ะถึงจะเอาลูกออก ก็ไหนเคยพูดอยู่ไงว่ารักฟ้า
นี่อย่ามาพูดอะไรในเรื่องรักๆใครๆกับฉันในเวลานี้ แกนางฟ้าแกต้องไปเอาลูกออก ถ้าแกไม่ไปเอาลูกออกฉันจะไม่มาเหยียบที่บ้านของแกอีกเลย
พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์กลับมาก่อน กลับมาพูดกันให้รู้เรื่องสิจ๊ะฟ้าผิดอะไรอ่ะ ทำไมพี่ศักดิ์ ถึงได้ใจดำกับฟ้าแบบนี้
ฉันนึกแล้วเชียวว่าสักวันหนึ่งนางฟ้ามันต้องท้อง แล้วมันก็ท้องจริงๆทีนี้พี่ศักดิ์จะทำยังไงอะ ท้องของนางฟ้ามันก็โตขึ้นทุกวันทุกวัน
ใช่มันโตขึ้นทุกๆวัน นี่ก็ปาไปเก้าเดือนแล้ว เฮ้ย คงจะใกล้คลอดแล้วมั้ง
อ้าย
พี่ศักดิ์ อีนางฟ้ามันตั้งท้องเก้าเดือนแล้วเหรอเนี่ย ที่อ่อนทำไมไม่ท้อง
ออนออนออนจ๋าออนออนตั้งสติหน่อยสิจ๊ะ พี่เคยพูดแล้วไงว่าพี่รักออนคนเดียว ถึงนางฟ้ามันจะปล่อยตัวมันท้องก็ช่างหัวมันดิ มันอยากอุ้มท้องลูกไม่มีพ่อก็ตามใจมัน
จริงเหรอจ๊ะที่พี่ศักดิ์คิดอย่างนั้นน่ะ
จริงสิจ๊ะ
โอ้ย ออนรักพี่ศักดิ์เหลือเกินจ้ะ
พี่ก็รักออนจ้า
พี่ศักดิ์ครับพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์ครับ
เออ อืม
เสียงไอ้เด็กบ้านน้องนางฟ้าเนี่ยมาเรียกพี่ศักดิ์อีกแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะลงไปดูมันสักหน่อยเผื่อมันจะมีอะไร
ตามใจ
แม่อย่าทำหน้างอสิจ้าหน้างอแล้วไม่สวยนะพี่ไปแป๊บเดียวล่ะ เดี๋ยวจะรีบมาหาออนเลย
ไอ้เด็กจุกมันมาบ้านเราทำไมเหรอจ๊ะพี่ศักดิ์
เออมันมาบอกพี่ว่า ฟ้ากินยาฆ่าตัวตายไปแล้ว
<laughs> สะใจจริงๆเชียว สมน้ำหน้า คิดจะมาเป็นเมียน้อยของผัวอ่อน ถึงกับปล่อยให้ตัวเองตั้งท้อง นี่คงทนรอพี่ศักดิ์ไปหาไม่ไหวสินะ ถึงได้กินยาฆ่าตัวตายทั้งๆที่ท้องก็โต อย่างเงี้ยอีนางฟ้า มันก็ต้องเป็นผีตายทั้งกลม
ออน ไหนๆฟ้ามันก็ตายไปแล้วนะ การตายของฟ้าเราสองคนก็มีส่วนผิดด้วย
พี่ศักดิ์คนเดียวอ่ะออนไม่เกี่ยว
เกี่ยวสิก็ทองที่ใส่อยู่เต็มตัวมันเป็นทองของฟ้าเขานะ พี่คิดว่าคืนนี้เราสองคน น่าจะไปจัดการงานศพให้ฟ้าด้วยกันนะ
จัดงานศพให้ มันหมายความว่าอะไรพี่ศักดิ์
ใช่ ก็เพราะว่าญาติพี่น้องของฟ้าตัดฟ้าออกมาจากความเป็นญาติพี่น้องไปนานแล้ว นับตั้งแต่ที่ฟ้ามายุ่งกับพี่ และศพของฟ้าก็จะเป็นศพที่ไม่มีญาติ คิดซะว่าเป็นการไถ่บาปนะออน เราสองคนไปเป็นเจ้าภาพจัดงานศพให้ฟ้านะคิดซะว่าพี่ขอเถอะ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปออนอยากได้อะไรพี่สัญญาพี่จะหามาประเคนให้ออนทุกอย่างพี่จะหาด้วยลำแข้งของพี่เองพี่จะไม่ใช้วิธีเดิมๆที่หลอกเงินทองของฟ้ามาประเคนให้ออนอีกต่อไปแล้ว
งั้นก็โอเค สัญญาแล้วนะ ว่าจะไม่มีผู้หญิงคนอื่นๆอีกอะ
จ้า งั้นเราไปที่วัดกันตอนนี้เลยนะคืนนี้จะได้สวดศพฟ้าเป็นคืนแรก
ทำไมนะ ถึงน่ากลัว แล้วก็วังเวงขนาดนี้จ้าพี่ศักดิ์ ศพของนางฟ้าก็ไม่มีโลงจะใส่ ต้องนอนท้องโตให้เห็นชัดๆเลย ซ้ำที่วัดก็ยังไม่มีไฟฟ้าซะอีก แขกเหรื่อก็ไม่มีใครมาในงานมีเพียงอ่อนกับพี่ศักดิ์ แล้วก็พระสี่รูปสัปเหร่อ โอ้ย ทำไมศพนางฟ้ามันถึงชวนขนลุกซะอย่างนี้นะ
ออนนี่หยุดบ่นนะเงียบเสียงมั่ง จะไม่ไปไหว้ศพฟ้าหรือไง จะได้ไปขออโหสิกรรมต่อฟ้าด้วยอ่ะ
ไม่ไปอ่ะอ่อนกลัว ขนาดนั่งห่างตั้งไกลยังขนลุกขนชันเลยเนี่ย
อ่ะ งั้นก็นั่งอยู่ตรงนี้คนเดียวนะ พี่จะไหว้ศพขออโหสิกรรมต่อดวงวิญญาณของฟ้าสักหน่อยอ่ะ
อ๋อไปเถอะจ้ะออนก็จะนั่งรออยู่ตรงนี้ล่ะ
พอเราก้าวมาถึงร่างที่ไร้วิญญาณและนอนท้องโตของฟ้า เราก็จัดแจงจุดเทียนเพื่อให้แสงสว่างจากนั้นเราก็หยิบธูปขึ้นมาจะจุดกับเทียนที่ตั้งอยู่ตรงหน้าศพของฟ้า พลันก็มีสายลมพัดผ่านเข้ามาแรงๆจนเทียนดับ เราถึงกับสะดุ้งแต่ก็เผลอตัว มองไปยังศพที่ไร้โลงของฟ้าเอ้ย ฮะเราเห็นเห็นใบหน้าศพฟ้าที่นอนหงายอยู่บัดนี้ ใบหน้าได้เอียงหน้ามาทางเรา ดวงตาของศพฟ้าก็ลืมตาโพลง เราถอยหลังวูบอย่างตกใจกลัวหวาดผวา และเมื่อเราตั้งสติขึ้นมาได้เราจึงจ้องมองไปยังใบหน้าศพของฟ้าอีกครั้ง จากแสงจันทร์ที่ส่องมาทางหน้าต่างศาลา ทำให้เราเห็นได้ว่าบัดนี้ใบหน้าศพของฟ้าได้กลับไปนอนหงายหน้าเหมือนเดิม เราขยี้ดวงตาทั้งสองข้าง แล้วคิดปลอบใจตัวเองว่าเราคงตาฝาดไป แล้วจะแจงจุดเทียนขึ้นมาอีกครั้ง พยายามไม่มองใบหน้าของศพ ก้มหน้าก้มตาจุดธูปแล้วก็ค่อยยื่นมือไปปักธูปที่แจกัน แล้วเราก็ต้องตกใจสุดขีดถึงกับแหกปากร้องลั่นศาลาอ้าอ้าใคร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 มาจับมือฉัน
ข้าเองลุงอินสัปเหร่อไงก็เห็นเอ็งนั่งงกงกเงินเงินอยู่กับศพนางฟ้ามานานแล้วก็เลยมาเรียกให้ไปช่วยส่งพระท่าน
แล้วแล้วพระสวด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 จบแล้วเหรอครับลุงอิน
ใช่เอ็งไปส่งพระท่านก่อนนะแล้วก็อย่าเพิ่งรีบกลับนะช่วยกันดูแลที่ศาลาอีกสักหน่อยเพื่อคืนพรุ่งนี้จะได้ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องเหมือนกับคืนนี้ที่เป็นคืนแรกนะ
เออได้ครับ
เออสักเดี๋ยวข้าจะต้องไปเดินสำรวจรอบๆวัดสักหน่อยนะเอ็งอยู่ทางนี้ช่วยปิดหน้าต่างประตูศาลาให้ด้วยล่ะ อ๋อแล้วเอ็งก็เอากุญแจศาลาไปด้วยนะเพราะว่าพรุ่งนี้เอ็งต้องมาแต่เช้าๆมาจัดสำรับข้าวปลาให้วิญญาณของฟ้ามันกินนะ คนตายใหม่ๆยังต้องหิวต้องกินเมื่อตอนมีชีวิตอยู่ฟ้ามันเคยชอบกินอะไรก็จัดหามาให้มันด้วยนะข้าไปละ
โอ้ย พี่พี่พี่ศักดิ์ นี่เราจะต้องอยู่กับศพผีตายทั้งกลมแล้วก็ไร้โรงศพอย่างนางฟ้าเหรอ โอ้ย จะอยู่ไปอีกนานสักเท่าไหร่จ้ะพี่
ออน เงียบๆเด้แล้วรีบช่วยพี่ปิดหน้าต่างประตูศาลากัน เราจะได้ออกไปจากศาลานี่กันไวๆไง
เออเออจ้า
และทันใดนั้นเองวิญญาณของฟ้าก็เข้าสิงร่างของอ่อน
พี่ศักดิ์ เดินรอออนด้วยสิจ๊ะ ออนกลัวผีนางฟ้ามัน
ออนก็รีบๆสาวเท้าเดินมาไวๆดิพี่ก็กลัวเหมือนกันน่ะ
จ้ะ อ่ะ ออนเดินมาถึงตัวพี่ศักดิ์แล้วนะ
เอ๊ะ แล้วทำไมถึงเดินเร็วจัง นี่ออนใช้น้ำหอมกลิ่นน้ำอบไทยด้วยเหรอ นี่เป็นกลิ่นเดียวกับที่ใช้อาบศพนางฟ้ามาเลยนะเนี่ย
<laughs> มันก็เป็นน้ำอบขวดเดียวกันนี่แหละจ้ะ ออนเห็นอาบศพนางฟ้าเหลืออยู่ ออนเสียดายเลยหยิบมาใช้ เป็นยังไงล่ะจ๊ะ หอมไหมจ๊ะพี่ศักดิ์
ไม่หอมนะ ทีหน้าทีหลังจำไว้นะ อย่าใช้น้ำอบขวดเดียวกับที่ใช้อาบน้ำศพนะโบราณเขาถืออ่ะ
ก็ออนไม่ถือนี่จ๊ะ หอมชื่นใจ ไม่เชื่อ พี่ศักดิ์ก็ลองเอาหน้าเข้ามาใกล้ๆกับหน้าออนสิจ๊ะ และพี่ศักดิ์ก็จะได้กลิ่นหอมเย็นๆจากน้ำอบไทย อย่าทำรังเกียจออนสิจ๊ะ ถึงไม่ยอมเอาหน้าเข้ามาใกล้ๆกับหน้าออน ถ้าอย่างนั้น ออนเอาหน้าของออน เข้าไปใกล้ๆกับหน้าของพี่ศักดิ์ก็ได้จ้ะ
เฮ้ย นี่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 มันไม่ไม่ใช่หน้าออนเออเออนี่มันหน้าฟ้าเออฟ้าฟ้าฟ้าอย่านะฟ้าอย่ามาอย่ามาใกล้พี่พี่กลัวพี่พี่สำนึกผิดแล้ว
รู้แล้วแหละจ้ะ ว่าไม่ใช่นางออน แต่เป็นฟ้า ฟ้าจะไม่ยอมให้พี่ศักดิ์ต้องห่างไกลฟ้าไปไหนอีกแล้ว เราจะอยู่ด้วยกัน สามคนพ่อแม่ลูกเลยจ้ะ แล้วฟ้าก็จะกอดพี่ศักดิ์อยู่อย่างนี้ กอดแน่นแน่น
อย่าอย่าอย่าฟ้าฟ้าอย่าอย่าอย่าเอออย่าสิฟ้าพี่กลัวพี่กลัวเอออย่าเออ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 
พี่ศักดิ์ นี่พี่ศักดิ์เป็นอะไรไปจ๊ะ อ้าย พี่ศักดิ์ไม่หายใจ พี่ศักดิ์ตายแล้ว
ใช่ พี่ศักดิ์ตายแล้ว เขาเลือกฉัน ไม่ได้เลือกแกนางออน แกรีบเดินทางกลับไปบ้านคนเดียวเถอะนะ เพราะฉันจะไม่ฆ่าแก ฉันเบื่อที่ต้องมาแบ่งผัวกับแก มีพี่ศักดิ์มาอยู่กับฉันคนเดียว ฉันก็พอใจแล้ว เราไปกันเถอะพี่ <laughs>
ผีตีสามนิยายก่อนนอนละคร ยูทูบ ชุดเรื่องสั้นขวัญผวาตอน ครอบครัวผี จบไปแล้วขอเชิญฟังเรื่องใหม่ของเราในคืนต่อไป โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งติดตามและกด Subscribe ให้มีทุนสร้างละครให้ท่านได้ฟังนานแสนนานขอบคุณครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากทีมงาน ผีตีสาม สวัสดี